วันนี้นะฮะการหว่านแหเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม ไปเลยไปลงไป นี่ครับปลาเรานะครับโยนลงเกินไปมันหน่อยโพดมันหน่อยโพดพวกกูว่า
มีแต่ตัวน้อย
บ้านหลักประเทศทีมบ้านนี่ สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่ Channel นะครับวันนี้นะฮะทีมงานมาเยี่ยมเยือนเราเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น คนกรุงเทพนะฮะคนกรุงเทพแล้วก็ <laughs> เฮียตั้มหำต่งนะครับเฮียตั้มหำต่งนะครับแล้วก็
หมูหยองครับหมูหยอง
หมูหยองนะครับหมูหยองนะครับร้านซ่อมรถอยู่สมุทรสาครที่วางยารถเยอะที่สุดนะฮะ
กำลังสิดี
ซ่อมเสร็จแล้วก็นำมาซ่อมอีกเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้นะฮะการหว่านแหเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม ไปเลยไปลงไป งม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 
โอ้ยมาท่านนะ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังห้าวอยู่นะครับ
ลุงโทนี่ลองแลบลิ้นดู
นี่ครับปลาเรานะครับ
เอามันก็ยังหัวใหญ่แท้
นี่แหละครับมันเป็นปลาพันธุ์ใหม่
ว่า
หัวใหญ่ตัวน้อยสายพันธุ์ใหม่ครับหัวใหญ่ตัวเล็กนะฮะ
หัวใหญ่ตัวเล็ก
หัวใหญ่ตัวเล็กปลาเอาไปปลดเอาไปปลดตัวน้อยๆปล่อยลงนะฮะเดี๋ยวเราไปปลดปลากันนะครับเดี๋ยวเราไปปลดปลากันนะครับอ่ะ
ทางเดินกูเลย เลี้ยงโดนมาได้ละลุง
อันนี้เอามาปล่อยได้ปีหนึ่งแล้วครับน้ำเพิ่งมาเพิ่งบ่อนี้เพิ่งขุดนะฮะโยนลงเกินไปมันหน่อยโพดมันหน่อยโพดพวกกูว่า
มีแต่ตัวน้อย
บ้านหลักประเทศทีมบ้านนี่
โอ้ยมันกันน้อย
เวลาเขาสอนอะจำ
ตบไม่มีเทคนิคด้วย
อะไรนะตบอะไรนะ
ตบไม่มีเทคนิคด้วย
ไม่คนดูชอบแบบเนี้ย
แล้วเทคนิคตบเทคนิคยังไง
อ่ะตบมีเทคนิคก็ต้องตบแบบไหนนะแบบไหนนะ
เอาวัน
หนึ่ง สองสามไป
โอ้ย เขาเรียกว่ากบหลุด
อ่ะมาดูนะครับ มาดูเฮียตั้มหำตงนะครับจะหว่านแหนะครับจะหว่านแหนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ1 2 3จวด
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ได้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 
อย่าเฝ้า
ได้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 
อย่าเฝ้าห้าวแป๊บนึง
ไปลงไปมุมก่อน
นี่ดิ อยู่ นี่ตัวหนึ่งอยู่
โอ้ยสะบักใหญ่ วานไปได้ปลาตัวเดียวนี่ไหม ปลาขาว โอ้ยตาย
มานี่ครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะฮะเดี๋ยวมาดูลุงโทนี่โชว์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณเคยเห็นไหมครับ คุณเคยเห็นกระด้งไหมครับกระด้งจะกลมๆนะฮะคุณจะเอากลมขนาดไหนเดี๋ยวคุณมาดูนะครับดูนะครับทุกคนมานะครับมาดูนะครับดูนะครับ กูเหยียบเสียกไป กูเหยียบเสียกไปไปเอามากตั้มอันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะฮะคือเราจะสาธิตวิธีการหว่านแหที่ผิดนะครับกับการหว่านแหที่ถูกต้องนะครับ คือเราจะสาธิตให้ดูนะฮะเมื่อกี้นี้เป็นวิธีที่ผิดนะฮะเป็นวิธีที่ผิดนะฮะแล้วก็เราจะหว่านใหม่นะครับเราจะหว่านใหม่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับทุกคนดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับทุกคนดูนะครับ1 2 3โอ้ยปลาตัวใหญ่เหรอวะ โอ้ย โอ้ยปลาตัวใหญ่โพดเด้อมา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  ไปครับ
โอ้ยเจ้าของบ่อขี้ จากโชว์ปลา
ปลานิ่นคือหัวเจ้าของสาเลย
อันนี้คือปลาเยอะมากครับที่นี่ปลาเยอะมากนะฮะตอนที่มอสเจียมานี่คือแบบลงนี่ปลาตอดเลย
ตอดอะไร
นะฮะตอดแตดนะครับ <laughs> ดูนะฮะเรามาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ
เสียงมาแล้ว
นี่นะฮะได้ปลาทับทิมนะฮะ
อุ้ย
บอมันไม่โตใหญ่เลยโตซ้ำเพีย
ไอ้ซุ้มที่ว่านเป็นไอ้ซุ้มฉีกกระตือก
แล้วมันมีกุ้งกำกามด้วยนะ มีกุ้งกำกามด้วย เอาเลยครับปลาไปเลยเจิดนกเอิดหนี
ลุง ลูกไส้ข่อยไม่อยากได้ปลาโลมามีบ่จะเลี้ยง
มีปลาฉลามมีปลาโลมาครับ มีปลาฉลามมีปลาโลมาม้านิลมังกรกำลังเข้ามา แล้วตอนนี้ม้าน้ำเดี๋ยวม้าน้ำถ้าเจอม้าน้ำเอาปล่อยนะอย่าเพิ่งมันยังไม่โต ม้าน้ำ
อุ้ยมีกุ้งยิงเว้ย
กุ้งกำกาม
เฮ้ยเป็นกุ้งแม่น้ำ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ อุ้ยปลาเข็งหลายเอาปลาเข็งให้คุณมาต้ม ปลาเข็งต้มนี่แหละต้มสมปลาเข็งนี่ ปลาเข็ง ว้าว ปล่อย
มันตัวเล็กไปมันตัวเล็กไป
กินดิบรสกินดิบเลยแกกินดิบ
สู้เสียวอย่างกับกูเอาโลดเฮ็ดโลด
ปลาไม่ได้กินดอกปลาเอาหัวไปซอยจุ
เออ เอาปะ
ขาง่วป่ะ
เอาเชือกหายไปไหนวะ
ทุกกะลงขันกับมาที่พลเมือง
เอาตัวนั้นเด้
ตัวน้อยๆนะ
บ่เอาบักนั้นแบบผมเงี้ยกูไหม
ทุกกะลงขันพลแสน
ไฟวะ
ฮันสุเสียขาง่วนะ ฮันหมักไทยไฟกูให้ขาได้ลงขันมาพลแสนเนี่ย6 คนกับ600,000ได้ กล้าบ่ท่อนละ
เอาได้ปลานิล2 ตัวตัวใหญ่มาเอาไปต้มเลยไปนี่ ปลาเราคือจ่อยเลยวะ หวานยืนหวานในน้ำยังได้ เอาไปต้มร่วมกันเลย
คือตอนนี้นะฮะเรากำลังจะหว่านแหนะครับหว่านแหเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนทำกับข้าวนะครับ จับปลาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจับปลาเรียบร้อยนี่นะฮะเรามาดู เด็ดมะละกอมาด้วยแล้วแหเนี่ยควรจะเอาไปล้างแล้วก็ตากเบิงปลามันก็บ่ปลด ปลามันยังไม่ปลดออกเลยเนี่ยดูไหม ตะไคร้ที่สวนครับ ข่า ที่ฟาร์มนะครับที่ฟาร์มทุกอย่างใบมะกรูดนะฮะ มีครบหมดครับ ตอนนี้นะฮะเดือนหน้าเราก็จะเปิดแล้วนะครับใครที่ดูอยู่เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันนะครับสำหรับใครดูอยู่อย่าลืมกด subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งให้ลุงด้วย นะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนครับสวัสดีครับ